โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ครับ มีเรื่อง ตื่นตะลึง <laughs> คือตอนนี้ไล่ตีจนหมดกระดานครับ และสุดท้ายผมเจอใครครับ ผมเจอเฮียครับ <laughs> เหมือน final boss เลย แล้วแบบ ตีไงอะ <laughs> ใช่ป่ะ ผมจะตีเฮียไงวะ คือ lead res ก็ทุกตัวก็จะเป็น res 100ใช่ไหมครับ ผมตีเดี่ยวก็ไม่ได้ โดนอมีทั้งอล้าง buff แล้วก็อแสง ล้าง buff ตัวเอง เครียดแผบนะครับ <laughs> ผมจะตีเฮียแค่ครั้งเดียวครับ มัน จะชนะเฮียไงอะ คือสาดด้วยโจ๊ก แล้วมันก็จะไปติดอีวาน้ำอะครับ ไม่ เอามังกรไฟไปเป่า ไม่เอาไปมังกรไฟไปเป่าก็ไม่จบ เข้าไปเจอวีวี ไงดีวะ หายง่วงเลยผม คือปกติว่าน้ำผมเอา คิ น้ำไปต่อยครับ แต่ดูทรงนี้แล้ว แล้วอีฟีดมืดเนี่ยมันจะ ล้าง เกาะแตกครับ เวลา เรามังกรไฟเป่าไปปุ๊บ มันจะเนเมซิสแล้วก็ล้างเกาะแตกครับ ต่อให้ไม่ล้างเกาะแตกก็มี วาแสงอยู่ดีครับ ทีเดียวพอนะ ไม่ชนะ <laughs> ไม่ชนะผมกลับบ้านแล้ว <laughs> ยอมเฮีย ขอดูก่อน เดี๋ยวแตะปุ๊บนะ เนเมซิสจะทำงานครับ เดี๋ยวให้ดูครับ แปะเนเมซิสไม่ทำงานแฮะ เบาไปหรือเปล่ามั้งอาจจะเพราะไอ้ ชิปหายหมู่เลยครับ <laughs> อย่างนี้ โอ้โห รีติดหมดเลยนะ แต่ว่าติดยังไงสุดท้ายก็ติดวาน้ำอะครับ โอ้โหปลาไม่เข้าด้วยนะ นี่ครับมาแล้วครับ ของจริงครับ ผมต้องบัฟดาบตัวเองก่อน เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อได้เผื่อฟุกเผื่อเหลืออะไรเผื่ออีก ลดเกต นั่นไงนั่นไงโอ้โห เดี๋ยวดิใจเย็น ผมทำดีที่สุดแล้ว เนี่ยครับ สุดท้ายจะเหลือวาน้ำครับ แล้วผมจะฆ่าวาน้ำยังไงนะครับ เนี่ยวาน้ำจิ้มฆ่าบอล แอะครับ <laughs> นะครับ ผมบอกแล้วว่าจะติดวาน้ำนะครับ เนี่ยครับ ต่อให้โจ๊กนะปลา ก็ติดวาน้ำนะครับ นี่ครับปาบเข้าให้ครับ ลาก้อย <laughs> นี่แหละเอาบอลลม <laughs> หัวจริงจังอะ <laughs> เอาเดี๋ยวเฮีย ผมมาเยี่ยมแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าเจอเฮียแล้วผมไม่ตีนะครับ แต่ตีไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวต้องลองตีเดียวดู แต่ว่าไม่อัดคลิปแล้ว เดี๋ยวผมไปทำงานก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ